ของสโรลักษ์นะคะมีการผลัดเซลล์ผิวเช่นเดียวกัน แต่ตัวการผลัดเซลล์ผิวของสโรลักษ์ล่ะค่ะเราจะใช้สารเร่งการผลัดเซลล์ที่สกัดจากสมุนไพรนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยนะคะ ทราบไหมคะว่าการผลัดเซลล์ผิวคืออะไร มีวิธีการอย่างไร และการผลัดเซลล์ของสโรลักษ์แตกต่างจากที่อื่นยังไงนะการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็คือเป็นการเร่งนะคะให้ผิวหนังกำพร้าหนังชั้นนอกนะคะ หลุดออกไปได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีสองวิธีด้วยกันนะคะ ก็คือการสครับหรือว่าการขัดบริเวณใบหน้านะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้สารเร่งการผลัดเซลล์ผิว ไม่ว่าจะเป็นตัว AHA BHA นะคะ ในส่วนของสโรลักษ์นะคะ มีการผลัดเซลล์ผิวเช่นเดียวกัน แต่ตัวการผลัดเซลล์ผิวของสโรลักษ์ล่ะค่ะ เราจะใช้สารเร่งการผลัดเซลล์ที่สกัดจากสมุนไพรนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยนะคะ ซึ่งนะคะไม่เป็นอันตรายต่อผิวค่ะ นอกจากจะช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวแล้วนะคะ ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ และใบหน้าของเรานะคะ ก็จะดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ